สวัสดีครับ มาเด้อครับผมมากินข้าวนำกันผม มื้อนี้ก็ได้แกงหน่อไม้นะครับผม แกงเปรอะ แกงรวมนะครับเนาะ น้ำปลาแดกใส่ผักแขยงหอมๆ ผู้ใดท่านกินข้าวกินน้ำนำปลา กินข้าวกินน้ำกินปลานำกันเด้อครับผม กินพร้อมกันครับ หาตักมากินพร้อมกันเด้อครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับผมบ่ระยะห่าง ใส่เลยครับ แซ่บมาก หอมปลาแดก บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ฝนเพิ่งตกแล้วใหม่ครับ ก็สิลมว่อยๆแหน่จักหน่อยก็เย็นครับ เย็นสบาย บ่ร้อนครับมื้อนี้ ช่วงนี้เขาก็กำลังตัดใบข้าวเนาะครับเนาะ อากาศจั่งซี้ก็เหมาะครับ ตัดใบข้าวบ่เมื่อยครับ ผู้ลางคนเขาก็บ่มีงัว แต่หญ้าขึ้นข้าวหลายเขาก็สิตัด ตัดสูงจักหน่อย เขาสิตัดเอาปลายมันนะครับผม ตัดให้ข้าวมันแทงยอดใหม่ หญ้ามันบ่แตกกอมันก็สิขึ้นบ่ทันข้าวนะครับเนาะ ก็สิให้ข้าวสวยข้าวงามเนาะ ถ้าผู้ใดเขามีงัว เขาก็สิตัดต่ำจักหน่อยนะครับเนาะ ตัดต่ำเพื่อให้ได้หญ้าได้ใบข้าวไปให้งัวเนาะ แต่สำหรับบ้านผมอะ ผู้ใดที่เขาบ่มีงัว เขาก็ให้คนที่เขามีงัวมาตัดเนาะครับผม ก็สิบ่ได้เสีย เสียเงินเนาะ บ่ต้องจ้างเนาะ ให้เขามาตัดเอาเนาะครับ เขา ตอนนี้เรา เราก็ได้ค่าหญ้าไปนำ เขาก็ได้หญ้าไปให้งัวเนาะ ก็พึ่งพิงพึ่งพากันเนาะ พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกันครับ กินบ่เคยเบื่อครับ แกงหน่อไม้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น คือเขาว่าแหละครับ ของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะ เมนูเมนูนี้ดีเลยครับ สมุนไพรล้วนๆครับ น้ำใบนางนี่ก็ข้นๆเลยครับ สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ คำสุดท้ายครับผม หอม หอมปลาแดก ก็อิ่มแล้วเนาะครับเนาะผมมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชม จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผมเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ อย่าสิว่าอย่าสิตื่นกันเด้อครับผมอย่าสิท้วงกัน มีอันใดบ่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยบอกกล่าวกันได้เด้อครับผมมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ